ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม ในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองคือ 1 กองที่ 1 สีม่วง พระสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีเหลืองหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจ อยากให้ทำสมาธิดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกัน หรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกัน เพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาชอบเราจริง ๆ หรือเราคิดไปเองน่าสนใจนะครับเขาชอบเราจริง ๆ หรือเราคิดไปเอง คุณกองที่ 1 คุณได้ไพ่6เหรียญ Six of Pentacles แล้วก็มีราชาดาบ King of Swords ดาบมาทำไม 8 ดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ แล้วก็ 7 ไม้เท้าSeven of Wands 2 เหรียญ Two of Pentacles เขาชอบเราจริง ๆ หรือเราคิดไปเองคุณกองที่ 1 ต้องบอกกันตามตรงตามหน้าไพ่นะครับ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะไพ่มาแบบนี้ผมต้องอ่านตามนี้คุณกองที่ 1 เขาชอบเราจริง ๆ หรือเราคิดไปเองต้องบอกว่าเขาเป็นคน nice จิตใจดีมาก หลายคนถึงขั้นใจบุญเลยล่ะมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์แม้แต่สัตว์อะไรก็แล้วแต่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าเป็นคนจิตใจงามใช้ได้ แต่ไอความจิตใจงามเนี่ยมันก็ทำให้คุณปลื้มเขาได้ง่าย แล้วก็เขาเองก็มีทีท่าทำดีต่อคุณ แต่นั่นต้องบอกตามตรงตามหน้าไพ่ว่า เขาดีกับคุณเพราะเขาเป็นคนดี อย่าเพิ่งใจเสียฟังก่อน เขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนมั่นคงมีจิตใจมั่นคง ไม่ได้รักใครง่ายๆฟังก่อนนะฟังก่อนอย่าเพิ่งหัวร้อน เขาเป็นคนจิตใจดี เขาดีกับคุณเพราะเขาเป็นคนดี และเขาเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง เขามีความชอบคุณอยู่ระดับหนึ่งแต่ต้องบอกตามตรงตามหน้าไพ่กองนี้ว่า ยังไม่ใช่การชอบกันแบบคู่รักแล้วก็ยังไม่ได้มีใจอะไรมากมายนะครับ ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เลย แต่ถ้าตรงฟังต่อไปแล้วเอาเป็นแนวทางได้ ผมมีวิธีแนะนำให้นะครับนะเขาชอบคุณจริงๆ เขาชอบคุณในฐานะเพื่อนมนุษย์ในฐานะกัลยาณมิตร แต่เขายังไม่ได้คิดพัฒนาความสัมพันธ์อะไร เป็นคุณเองที่คิดมากไปเพราะคุณปลื้มในความดีของเขา คุณปลื้มในความดีของเขานะครับ สิ่งที่เขามาทำดีด้วยทำให้คุณคิดไปไกลแล้วว่าเขาต้องรักฉันแน่เลยเขาต้องชอบฉันแน่เลยโอเคเขารู้สึกดีกับคุณประมาณหนึ่งแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องขออนุญาตบอกตรงๆว่ายังไม่ใช่แบบคู่รัก เขาไม่ได้รักคุณแบบคู่รัก ถ้าเกิดเขารักคุณแบบคู่รักแสดงว่าพลังงานไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เลยแต่ถ้ามีแนวโน้มตามนี้ฟังต่อเดี๋ยวมีวิธีแนะนำดีๆให้ เขายังไม่ได้รักคุณแบบคู่รักแต่มันยังไม่หมดหนทางซะทีเดียว ถ้าคุณทำใจเป็นกลางๆไว้ก่อนพิสูจน์ตัวเองได้พิสูจน์ความจริงใจว่าคุณมีความจริงใจให้เขาการที่เขามาดีต่อคุณคุณก็ดีต่อเขาเช่นกันและพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายไปด้วยกันไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะมีคนเข้าหาเยอะไหมไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะคบหาคนมากมายแค่ไหนไม่ต้องสนใจว่าเขาจะ popular จะ hot แค่ไหนคนคนนี้มีคนชอบเขาเยอะด้วยเขาเป็นคนดีบอกแล้วย้ำเสมอว่าความดีของเขาชนะใจคนจำนวนมากรวมถึงคุณด้วย ถ้าคุณเอาชนะความกังวลได้นะแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติไป ทำตัวให้ดีสมควรคู่ควรกับเขาแล้วความดีจะดึงดูดกันเอง ไม่ใช่อะไรพี่มอสก็บอกว่าดีดีดีไปหมดไม่ใช่แต่เราต้องแนะนำตามจริงว่าเราเจอคนจิตใจดีเนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้เสมอเขาให้ศีลเสมอเขาให้จริตตรงกับเขาถึงจะดึงดูดกันได้ ถ้าคุณบอกว่าคุณทำดีเต็มที่แล้วคุณคอยรอดูผล ดีๆเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นได้เลยนะความสมหวังรออยู่แค่เอื้อมตอนนี้ถ้าจะให้ฟันธงให้ตามหน้าไพ่คือโอกาสยังอยู่ 50-50 ยังไม่หมดหวังเสียทีเดียวกับคนนี้เพียงแต่ว่าให้โอกาสตัวเองให้โอกาสเขาต่างคนได้มี การได้เลือกพบปะผู้คนให้หลากหลายอย่าปักใจกับคนคนเดียวโลกนี้มีคนเป็นล้านผมย้ำเสมอกับคนคนนี้คุณยังมีโอกาสอยู่ 50-50 ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันความเป็นคนดีของเขาสามารถเป็นกัลยาณมิตรคบหาเป็นเพื่อนได้ตลอดชีวิตนี่คือความดีงามของคนนี้ถ้าได้เป็นคู่รักก็สมหวังในแง่ของความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียหายคนเป็นล้านแต่คนนี้เป็นคนดีพอแล้วเขาไม่ทำให้คุณเดือดร้อนพอแล้ว คบได้คบดีคำว่าดีใช้คำว่าดีเปลืองมากกว่านี้ก็มันดีจริงๆไม่ต้องไปกลัว ความคิดลบๆในจิตใจเคลียร์ออกให้หมดความกังวลใจเคลียร์ออกให้หมดความอยากได้เขามากจนเครียดเคลียร์ออกให้หมดไม่ต้องไปอยากได้จนเครียด ทุกคนมีความอยากได้ผมเข้าใจผมก็มีคนที่อยากได้มีคนที่ชอบตามประสาแล้วแต่จังหวะชีวิตแล้วแต่ช่วงวัยที่ผ่านมาอะไรก็ว่าไปทุกคนมีคนที่อยากได้และอยากได้จนเครียดผมเข้าใจโมเมนต์นี้ดีแต่ผมผ่านมาได้แล้ว แอบแนะนำนิดนึงถ้าคุณเคลียร์พลังงานลบตรงนี้ได้ คุณชอบเขาอย่างพอดีพอดี อย่าไปถึงก็อยากได้จนเครียดแล้วคุณจะมีความสุขนี่คนดีอยู่ในชีวิตแล้วกลัวอะไรที่เหลือคือ 50-50 ถ้าได้เป็นคู่ครองก็ดีสมหวังแต่ถ้าไม่ได้ก็เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรผิดตรงไหนคนเรามีเพื่อนได้เป็นล้าน อาจจะมีคู่ครองได้คนเดียวแต่มีเพื่อนได้เป็นล้านนี่คิดอย่างนี้นะครับเราจะสบายใจ ปล่อยไปตามที่มันควรจะเป็นใช้ชีวิตตามปกติเดี๋ยวดีเอง <laughs> วันนี้ใช้คำว่าดีเปลืองมากจริงๆแต่ก็ต้องบอกย้ำว่ามันดีจริงๆคุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเขาชอบเราจริงๆหรือเราคิดไปเองเราในที่นี้หมายถึงคุณนะครับนะเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณจริงๆหรือคุณคิดไปเองนะครับคุณกองที่2คุณได้ไพ่5ถ้วย Five of Cups 7ดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบดาบมาบอกบางอย่างเท่านั้นเองเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวขยายความให้5เหรียญ Five of Pentacles เป็นเรื่องในอดีตแหละแล้วก็มี6ดาบ Six of Swords ระยะทางหรือเปล่า Justice เอ้ยอนาคตร่วมกันมีความหวังอยู่ คุณกองที่2เขาชอบเราจริงๆไหมหรือเราคิดไปเองมโนไปเองหรือไม่บอกได้เลยว่าคุณไม่ได้คิดไปเองคุณไม่ได้มโนไปเองเขาชอบคุณจริงๆชัดเจนเขาชอบคุณจริงๆแต่มีรายละเอียดที่ต้องคุยกันสักหน่อยดังนี้นะ เป็นพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านนะย้ำนะ เขาเคยมีอดีตที่ผิดหวังเจ็บช้ำใจมาบางคนยัง move on ไม่ได้แม้จะมารู้จักคุณแล้วแม้จะมาคบคุณแล้วแต่ลึกๆในเบื้องลึกจริงๆยัง move on ไม่ได้ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณเพราะกลัวคุณจะเสียใจหรือกลัวจะผิดใจกันเขามีปมบางอย่างในอดีตและพลังงานสามารถสลับกันได้เช่นกันอาจจะเป็นฝั่งคุณด้วยเช่นกันนะไม่ใช่แค่เขา บางทีลึกๆส่วนลึกก้นบึ้งในใจยัง move on จากเรื่องเก่าๆไม่ได้แต่ไม่บอกกันเพราะว่าถือว่าอาจจะกระทบชีวิตความสัมพันธ์ปัจจุบันได้แบบนี้ อาจจะเก็บไว้เครียดคนเดียวเงียบๆในเวลาเหงาๆแบบนี้ได้ทั้งฝั่งเขาและฝั่งคุณเอาจริงแล้วเขาว่า move on ได้มากพอสมควรแล้วไม่ว่าเขาจะเคยเจอความผิดหวังใดๆมาไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่เขาผ่านมาได้แล้วเขาเลือกวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตเรียกว่าทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตได้แล้วแก้ปัญหาได้แล้วอะไรทำนองนี้เป็นฝั่งคุณก็ได้เช่นกันนะครับย้ำเสมอว่าพลังงานสลับฝั่งกันได้ ตอนนี้ในภาพรวมคืออดีตก็คืออดีตปัจจุบันก็คือปัจจุบันอยากให้แยกออกจากกันอย่างชัดเจนตอนนี้เขามีความชอบคุณพอสมควรแล้วคุณไม่ได้คิดไปเองเพียงแต่ว่า อดีตบางอย่างยังมาหลอกหลอนเขาอยู่เสมอหรือแม้แต่ฝั่งคุณด้วยกันแล้วแต่นะเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งแต่อันนี้คำถามนี้เน้นไปที่ฝั่งเขาเพราะฉะนั้นผมจะทำนายเน้นที่ฝั่งเขา เขายังคงจดจำอดีตในแง่ของการใช้เป็นบทเรียนว่ากลัวจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกแบบนี้ทำให้บางทีเขาก็ยังเหมือนกับคนที่ Move on เป็นวงกลมพายเรือในอ่างวนอยู่กับที่ไม่ไปไหนสักทีทำทีเหมือนชอบฉันแต่ก็ไม่พัฒนาสักทีอะไรแบบนี้คุณไม่ผิดถ้าจะรู้สึกแบบนั้น เขาชอบคุณจริงๆแต่เขาก็ยังมีทีท่าไม่ชัดเจนเป็นไปได้มากของความสัมพันธ์กองนี้ที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคู่บางคนอาจจะเคยคบหากันอาจจะเคยห่างกันไปแล้วก็วนกลับมาเจอกันใหม่ได้เนี่ย พลังงานแฟนเก่าที่กลับมาคบกันใหม่ก็ยังได้หรือมาจีบกันใหม่หรือแม้แต่ไม่เคยเป็นอะไรกันบางคนบางคู่เจอกันบ่อยเจอกันแทบทุกวันหรือเจอกันทุกวันแต่ทำไมรู้สึกในใจมันห่างกันจังเลยเหมือนมีช่องว่างบางๆที่ขวางกั้นอยู่แบบนี้บางคู่ก็ห่างกันจริงๆอยู่คนละเมืองคนละจังหวัดคนละประเทศได้แบบนี้มันเป็นไปได้ทุกทางอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความห่างทางใจนะนี่คือความหมายที่1แต่ความหมายที่2ตีในทางที่ดีได้ว่าตอนนี้คุณกำลังพัฒนาร่วมกันกำลังปรับตัวเข้าหากันก็ได้พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันก็ได้เช่นกัน ขอให้เชื่อมั่นเถอะว่าความชอบครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไม่ได้คิดไปเองเขาชอบคุณจริงๆเพียงแต่ว่าต้องให้เวลาซึ่งกันและกันมากหน่อยผมว่าฝั่งคุณก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเขานะเรื่องอดีตอะไรแบบนี้ ต่างคนต่างต้องปรับตัวต้อง move on จากบางอย่างหรือแม้แต่การ move on ไม่ได้แล้วต้องกดเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจไม่ให้ออกมามีอิทธิพลกับชีวิตแบบนี้ก็ได้เช่นกันเข้าใจเขาหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปตามที่ควรจะเป็นแล้วก็ เอาง่ายๆว่าคิดอะไรได้อย่างนั้น ยิ่งสบายใจยิ่งเกิดเรื่องดีๆแต่ถ้าคุณมัวเมื่อไหร่จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาจะทำให้เกิดการแย่ๆได้ตามที่คิดนะครับนี่ให้เคล็ดไม่ลับเอาไว้ อยากได้เรื่องดีๆอยากสมหวังให้คิดสิ่งดีๆเข้าไว้ ฉันมีความสุขฉันประสบความสำเร็จแล้วพอใจในสิ่งที่มีอยู่และทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าเดิมขึ้นไปอีก อย่าไปมองหาสิ่งที่ขาดหายไปให้มองสิ่งที่มีอยู่นี่เป็นคำกล่าวยอดฮิตซึ่งบางคนบอกทำได้จริงเลยทำได้นะครับลองไปทำดูอยู่ที่กำลังใจก็สำคัญ เขาชอบคุณจริงๆคุณไม่ได้คิดไปเองแต่ต่างคนต่างก็มีอดีตบางอย่างมีปมบางอย่างในใจซึ่งบางทีอาจจะลบไม่ได้ด้วยซ้ำแต่สามารถเอาสิ่งดีๆกลบกลืนมันไปได้ ทุกคนมีปมทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าความสุขความเจริญความสำเร็จในปัจจุบันการตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันและการคิดสิ่งดีๆเผื่ออนาคตจะช่วยให้ความรู้สึกทางใจดีขึ้นได้แบบนี้ประมาณนี้คุณกองที่2เขาชอบคุณจริงๆคุณไม่ได้คิดไปเองแต่การแสดงออกอาจจะไม่น่าชื่นใจเท่าไหร่ไม่หวานแหววเท่าไหร่ไม่มีความตื่นตาตื่นใจนักแต่อย่างน้อยมันก็พัฒนาได้ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้โดยลำดับขอใช้คำนี้เลยว่าโดยลำดับไม่มีทางลัดเติบโตไปด้วยกันได้มีอะไรพูดกันตรงๆยึดความถูกต้องเป็นหลักอย่าหึงหวงอย่าคิดไปเองอย่าใส่ความเขาไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าเขาจะมีนอกมีในนอกใจไหมอะไรไหมเราไปว่าเขาเลยไม่ใช่สอบสวนให้ดีก่อนเอาให้ชัด เน้นความถูกต้องนะครับนี่แถมให้นะประมาณนี้คุณกองที่2เขาชอบคุณจริงๆ ไม่ใช่คุณคิดไปเองที่เหลือไปบริหารจัดการกันดีๆแล้วกันนะจ๊ะโอเคเป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อเขาชอบเราจริง ๆ หรือเราคิดไปเองคำว่าเราในที่นี้หมายถึงคุณนะครับเขาชอบคุณจริง ๆ หรือคุณคิดไปเองนั่นแหละนะเขาชอบเราจริงๆไหมคุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่ The Devil โอ้ Devil มาเสน่ห์เต็มอีกแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวมาขยายความกัน7ถ้วย Seven of Cups ดีอยู่ดีอยู่แล้วก็5ไม้เท้า Five of Wands ชุลมุนนิดหน่อยไม่ต้องกลัว The Hierophant ดวงจะดีซะอย่างกลัวเลย4ไม้เท้า Four of Wands ยิ้มได้เลยนะ มาขยายความกันคุณกองที่ 3 ตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับหน้าไพ่บอกว่ากับคำถามนี้ เขาชอบคุณจริงๆไหมหรือเราคิดไปเอง เขาชอบเราจริงๆเขาชอบคุณจริงๆชอบมากคุณมีเสน่ห์เรียกว่าดึงดูดมากทั้งทาง <laughs> รูปร่างหน้าตาอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะเป็นคนสวยคนหล่อได้เลยหรือถ้าคุณมองข้ามเรื่องรูปร่างหน้าตาไปคุณก็คือคนที่มีเสน่ห์มากดึงดูดมากมีความดึงดูดน่าเร้าใจมากบางทีคุณเองก็สงสัยว่าเฮ้ยฉันก็อยู่ของฉันปกติมันดึงดูดตรงไหนวะ คุณอย่าประมาทนะเรื่องเสน่ห์นี่เรามองตัวเองไม่ออกหรอกต้องให้คนอื่นเขามอง ในสายตาเขาคุณมีเสน่ห์มากหลายคนถึงขั้นอยากมาสัมผัสแนบชิดอยากมามีอะไรลึกซึ้งเลยทีเดียว Devil ออกมาก็ต้องทายแบบนี้แหละ บางคนอาจถึงขั้นเก็บคุณไปคิดไปฝันไปจินตนาการแล้วก็เป็นไปได้ หรือแม้แต่บางท่านที่มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ยังเป็นไปได้อยู่บอกแล้วว่านี่คือพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง Devil มาทายอย่างนี้แน่นอนเสน่ห์ล้นเหลือ เพียงแต่ว่าทำไมต้องมีแต่พี่มอสใจคอไม่ดีฟังก่อนฟังให้จบ เพียงแต่ว่าเขาชอบคุณจริงๆแต่ว่าเขามีตัวเลือกเยอะคุณมีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์เช่นกัน คนมีเสน่ห์มาเจอกันเพราะแรงดึงดูดมันดึงดูดกันไงเสน่ห์มันเสมอกันศีลมันเสมอกันจริตพอๆกัน คนมีเสน่ห์ดึงดูดกันเขามีตัวเลือกเยอะเอาจริงฝั่งคุณก็มีตัวเลือกเยอะปฏิเสธหรือไม่ คุณก็มีเสน่ห์และตัวเลือกเยอะเช่นกันตอนนี้ทั้งฝั่งเขาและคุณยังไม่เลือกใครเป็นตัวจริงผมเชื่ออย่างนั้นตามหน้าไพ่ทำนายอย่างนี้เลย มีคนมากมายในชีวิต และมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์แบบชุลมุนวุ่นวายยุ่งเหยิงคนโน้นก็อย่างนี้คนนี้ก็อย่างนั้น คนนั้นก็ดีคนนี้ก็อยากได้หรือแม้แต่เราไปจีบเขาแล้วเขาไม่สนใจเราเขาไปจีบคนอื่นแล้วมีคนอื่นมาจีบเราอีกทีเป็นความสัมพันธ์แบบชุลมุนแบบนี้ผิดฝาผิดตัวได้ ข่าวดีคือไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ชีวิตชั่วคราวเท่านั้นเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้พบคนหลากหลายให้เราได้เลือกเลือกดูคนคนเป็นล้านอย่าปักใจใครคนใดคนหนึ่งแต่กับคำถามนี้ที่ว่าเขาชอบคุณเราจริงๆไหมเราคิดไปเองไหมบอกเลยว่าเขาชอบเราจริงๆเพียงแต่ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการเลือก ต่างคนต่างมีตัวเลือกต่างคนต่างกำลังเลือกต่างคนต่างกำลังตกอยู่ในการต้องตัดสินใจอย่างหนักหน่วงแบบนี้ได้ตกอยู่ในการแข่งขันก็ได้ศัตรูหัวใจเยอะคู่แข่งเยอะเป็นไปได้แต่ไม่ต้องกลัว ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคู่นี้จะได้กันหรือไม่ขอใช้คำนี้เลย คุณจะได้คนที่คู่ควร ผมพูดเสมอว่าคนเรามีเป็นล้านที่เราเจอแล้วและยังไม่ได้เจออย่าปักใจกับใครคนใดคนหนึ่งนาทีนี้วันนี้คุณอาจจะอยากได้เขามากเขาอาจจะอยากได้คุณมากซึ่งกันและกันใดๆก็แล้วแต่ไม่ได้การันตีว่าจะไปด้วยกันได้นะทั้งนี้มันต้องอยู่ที่ ดวงชะตาโชคชะตาด้วยส่วนหนึ่ง ถ้ามันจะใช่นะจะใช่คู่นะไม่มีทางแคล้วคลาดกันไปได้คู่กันแล้วไม่แคล้วกันโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญนำพามาวาสนานำพามาแน่นอนไม่งั้นคนเป็นล้านจะมาเจอกันได้ไงสองคน ถูกไหมครับบางทีอยู่คนละซีกโลกมารักกันได้ มาจากคนละเมืองมารักกันได้ไม่เคยรู้จักกันอยู่ดีๆมีเหตุต้องมาเจอกันรักกันได้ปุบปับฉับพลันแต่งเลยก็มี หรือจะไม่แต่งใดๆก็แล้วแต่เอาเป็นว่า ใครก็แล้วแต่จากทุกมุมโลกสามารถมาเป็นคู่รักให้คุณได้ นี่เลยโชคชะตาอย่างแท้จริงหรือใครจะเถียงแล้วแต่นะแล้วแต่ความเชื่อแต่ผมเชื่อว่าความบังเอิญไม่มีในโลกและพรหมลิขิตมีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูแลอยู่ คุณจะได้คนที่ควรได้ถ้าถามถึงอนาคตความสัมพันธ์ผมขอทำนายและฟันธงให้ว่าคุณจะมีความสุขแน่นอนไม่ว่ากับใครก็ตาม ขอใช้คำนี้เลยมีความสุขสมหวังได้ลงเอยแน่นอนกับใครก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นเขานะ ณตอนนี้คุณอาจจะชอบเขาอยากได้เขาถูกต้องจนเกิดคำถามว่าเขาชอบเราจริงไหมคิดไปเองหรือเปล่าโอเคเขาชอบคุณจริงๆแต่ต่างคนต่างมีตัวเลือกดังกล่าวและใบสรุปยืนยันว่าคุณจะมีความสุขแน่นอนไม่ว่ากับใครก็ตามจะได้คนนี้หรือไม่ก็ตามคุณจะมีความสุขจะได้สมหวังมีงานเฉลิมฉลองเกิดขึ้นตามภาพ ความหมายตรงตัวของใบนี้คืองานเฉลิมฉลองความยินดีและถึงขั้นแต่งงานนี่ความสุขมาแน่นอนไม่ว่าจะกับใครก็ตามจำคำนี้ไว้ให้ดีจำไพ่ของผมคลิปนี้ไว้ให้ดี โชคชะตาจัดสรรมาพรหมลิขิตมีจริงคุณจะได้สมหวังกับใครสักคนที่คู่ควรและไม่จำเป็นต้องเป็นเขาหรือจะใช่ก็ได้นะ ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นอยู่ที่โชคชะตานำพาวาสนา กรรมลิขิตแล้วก็ความเหมาะสมทั้งหลายทั้งปวง ถ้านึกอะไรไม่ออกถ้าหวั่นไหวถ้าเครียดถ้ากังวล นึกคำผมไว้สั้นๆว่า คุณจะมีความสุขกับใครก็ได้ที่คู่ควรนะครับโอเคครับ